ได้เท่าไหร่ล่ะขายมื้อนี้
ได้ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันเนาะโอ้เก่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหาเงินได้เจ็ดสิบพันนี่ มื้อหนึงนี่หาใช้ได้ไหลน้ำอยู่เทิงและห้องน้ำเฮาอยู่ลุ่มเนาะถูกต้องแล้วเนาะ ตอนที่แรกเฮาคิดว่าตอนคุยกันกี้ถ้าอยู่หั่นนั่น มันมันสิติดกับตัวนี้เนาะอ่าใช้น้ำมันก็อยากอันนี้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เออ
แล้วก็ขุดหมู่นี้ขุดบ่อมัน
โดย
ขุดหมู่นี้แล้วไปเฮ็ดมาสมุทรทหาร
อ่าขุดลายนี่ห้องน้ำก็แม่นเลี้ยงนี่เลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่าบัดก้มเบิ่งสิบัดป้ายคืออ่าหนังสือคือกับหัวกับหางอันนี้เนาะ อ่าหรือว่าเป็นน้ำตาบ่หรือว่าเป็นในกล้องพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อไกลอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ อาจจะชื่อพี่หลอกพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยพบเจอกับบ่อเสียงกะอยู่บ้าน เล่าดวงเมืองพระรานไซแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเนาะ โอ้เสียงรถเสียงล่างนี่เด้อพี่น้องเนาะรถล่างอยู่ถนนใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้เสียงมากะมาบ้านเล่าดวงพี่น้องเนาะ อ่ามาเยี่ยมมายามอัปเดตทางอีหล่าน้องตองหรือว่านางพรศรีเนาะเป็นลูกกำพร้า อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางพ่อก็ได้ อ่าจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าหรือว่าเสียชีวิตนั่นแหละเนาะทางแม่ก็อ่ามีครอบมีครัว อ่าอยู่ อ่าอยู่ฝั่งไทยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยนานๆทีติดต่อมาเนาะ อ่าตอนนี้ทางอีหล่าพรศรีก็อยู่กับป้ากับลุงเราพี่น้องเอ้ย เนาะ มาอัปเดตถามไทยเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เสียงมา แจ้งอ่าข่าวดีทางอีหล่าน้องอ่าพรศรีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ พอดีเรื่องที่บ่เสียงได้พูดคุยไว้ก่อนหน้าอะไรพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องอ่าทางผู้ใหญ่อยู่ทางบุรีรัมย์เนาะทางหน้าเพิ่นจะมา อ่าสร้างห้องน้ำให้หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกแค่ อ่าวันสองวันนี่แหละพี่น้องเนาะทางหน้าเพิ่นก็จะเดินทางข้ามมาบ้านเฮาพี่แหละพี่น้องเนาะมาหาทางครอบครัวอ่าหรือว่ามาหาทางอ่าอีหล่าน้อง พรศรีเนาะทางน้องตองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาดำเนินการอ่าจะสร้างห้องน้ำให้ทางน้องตองเฮาพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แซงก็มา อ่าพูดคุยบอกเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเพื่อกะเกียมพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นดีใจก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยไปเนาะบ่เว้ากันหลาย เอาพี่น้อยเนาะมาฮอดมาถึงแล้วบัดนี้พี่น้อย เป็นจั่งใดเนาะอยู่บ่เนาะนี่ อ่าบ่ได้นัดหมายซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกะ โอ้เนาะเขามีกระโปรงกระเป๋านี่เนาะสิพากันไปไสนี่ มีกระเป๋ากระเป๋ารองเท้า อ่าแบบนี้นี่คือสิแบบในการเดินทางแท้นี่เนาะ
นิดหน่อยก็จะมาแต่บ้าน
โอ้ โอ้ยมาแต่เฮ็ดเวียกบ่
มาแต่เกี่ยวข้าวซอยแม่ยา
อืม โดโดทางนี้บ่อันมาแต่เวียกนะ บ่ล่ะ
แม่สองคนนี้
โอ้อาสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีลูกสบายดี
โดยอาทางน้องตองเนาะ
น้องตอง
บ่แม่นน้อง <laughs> ยังคือค่ายกันแท้นี่
อืม
บ่ โอ
เนี่ยน้องตอ้ง
เอาอยู่พี่เนาะ <laughs> อยู่พี่เอามา
พี่พี่มาพี่ลูก
อาทางป้าเด้ออาสบายดีพี่น้องนี่เนาะ
สบายดี อ่ะ
โดยอาทางน้องตอง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออเอาเอาเนาะเดี๋ยวมามาพี่ก่อนเนาะอื
อือ
ม โอ้ย อ่านึกว่าเพิ่นผู้นี้นะเนาะคล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย
อืมที่ขายหมูเขา
โอ้เป็นหมู่มานํกันนี่บ่
แมน
โดย พายกระเป๋าพี่น้องเอ้ยเนาะนึกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
บอ
อ่าฝั่งไทยนะเนาะ <laughs> อ่าคุณมาที่ไสนะอันนี้นะ
มาติเกี่ยวข้าวบ้านแม่ยา ทางสารวันพวก
ป้ามาไก่แท้
บ้านพ่อเพิ่นเด้บ้านแม่ยาเพิ่น
บ่
อืม
อ่าไปเกี่ยวข้าวอยู่สารวันเนาะ กลับมาแล้ว
กลับมา
อืม โดยโดยโดยอ่ะอันผู้นั้นได้สาบให้มาแต่เกี่ยวข้าววะนี่
อันนั้นป้าอันนี้แหละข้างบ้านนี่แหละ
<laughs> โดยสบายดีไปเด้อ <laughs> อ้าวเนาะ
เอามาใหม่สักอีกแล้วนี่
โดยป้าโธ่เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอกันอีกทีหนึงห่างเหินกันถือว่าโอ้
แมน
นานเติบเลยเนาะเฮาบ่ได้เข้ามา
แมนแมน
เออเนาะ อืมๆเอาละเอานี่ไม้ให้บ่เสียงแน่ เป็นนี่ใดเนาะ บ่ได้มาแต่หึงแน่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะเดี๋ยวนี้
กาเกี่ยวข้าวกันแล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แมน
เออดูเอามานั่งอยู่เตียงนี่ก่อนซะเนาะ อ่าน้องอ่าพรศรีเด้อเนาะ
โดย
ถึกได้ใช่ไหมน้อง
บ่เฮ็ดหยังบ่
เออเอาเอา อืมมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ล่ะมื้อนี้นะ
บ่มาแต่ตลาดแล้วมันสวายแล้วก็ยา โอ้ยโอ้ย
โอ้ใช่ ไปตลาด
แม่น
อืมไปขายผักบุ้ง โอ้ผักบุ้งที่หม่องกันเจ้าไปเอาตะกี้เห็นบ่ โอ้คักเลยผักบุ้งนั่นน่ะเนาะ กรอบเบิดแล้วบ่
ยังหลายบ่
ยังหาย
อื
แต่ว่าช่วงนี้ยอดมันน้อย
ม อืม
เขต
แบบว่า
อืมอืม
บ้านบ่
ช่วงแรก
เขตบ้านบ่ใหญ่
โดยอ๋อแสดงว่าเมื่อวานนี่เจ้าไปเอาผักบุ้ง แล้วมื้อเช้านี่ไปขายเนาะ
แม่น คือขาย
ไปขายอยู่ตลาด
พะลาน
หม้องที่เราไปซื้อเสื้ออั่นบ่
ตลาดลุ่มมันเด้
บ่
อ๋อตลาดลุ่มตัวที่อ่าก่อนต่อฮอดตลาดใหญ่พุ่นเนาะ
แม่นแม่น
อืม โดยโดยได้เท่าไหร่ล่ะขายมื้อนี้
ได้ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันเนาะโอ้เก่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหาเงินได้เจ็ดสิบพันนี่ มื้อหนึ่งนี่หาใช้ได้
บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้
เออ
บางมื้อก็แบบว่า ไปสายมันบ่ได้
อืม โดยโดย อืมไปนำกันนี่บ่กับป้าน่ะล่ะ
บ่ป้าบ่ได้ไป
อ๋อเอาเจ้าไปกับไผซะ
ไปกับเอื้อนหลังพู้น
ไปกับเอื้อยเฮือนหลังนั้น
อื
ขี่รถ
ม
เข้าไป
อ่าช่อน อ่าไปรถจักรบ่
โดย
โอ้คันนี้บ่ไปนะ
บ่
รถจักรเอื้อยพุ่น
บ่จักคนผู้นั้น
บ่นึกว่าคันนี้นะบ่ฟ้า โอ้โห โหดแท้นี่เนาะอันนี้รถไฟสาคันนี้นะ
อันนี้รถของลุง
โอ้ โดยโดยเนาะ เออเอาใช้อันทางลุงได้เสียอยู่อยู่บ่
อยู่
อืมเอาเนาะมื้อนี้ก็ บ่เชียงเดินทางมาก็ อ่าก่อนหน้าเราได้คุยกันน่ะเนาะ
โดย
เรื่องว่าจะ อ่าสร้างห้องน้ำ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพูดคุยนำกันอีกเทื่อนึง เพราะว่าอยู่นี่บ่มีห้องน้ำ
โดย
แต่ทางหน้าเพิ่นอยู่ที่บุรีรัมย์หั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าอีกประมาณ อีกสองมื้อเด้อเพิ่นสิเดินทางมา
ขึ้นมาฮอดนี่
แม่เพิ่นสิเอารถมาแหละมาเบิ่งนำกันแล้วเพิ่นซื้อเครื่องของที่แบบ อ่าใช้ห้องน้ำแล้วเพิ่นซื้อมานำ
โดยโดย
อืมมาอยู่นี่แหละมาเบิ่งนำกัน <laughs> เฮ็ดห้องน้ำให้ทั้งอ่าไอ้ล่านี่แหละ แต่ว่ายินๆไปเว้าคือว่าอยากไปไสน่าจะเว้านะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นอยากไป
ไปเฮ็ดงานอยู่ภาคของ
งานนี่ฝากของ
อืมไปเฮ็ดงานนำเอื้อย ว่าเอื้อยเราไปปีกายนี่แหละเพิ่นเอาผัวทางนั้นแล้วก็ แบบว่าเพิ่นอยู่พู้นแหละสิไปเฮ็ดงานนำเพิ่น
เฮ็ดงานสวน
เฮ็ดงานสวนเขา
อ๋
สวนหมากพริก
เขาจ้างเขาจ้างเป็นรายวัน
อ เอื้อยนี่แท้ๆบ่ล่ะ
เอื้อยลูกลุงทั้ง
เอื้อยลูกลุง
ทั้งทั้งแม่เขา
เอื้อยลูกพี่ลูกน้อง
แม่
แม่น
อยู่แขวงเอ่ออยู่จังหวัดใดนะ
อยู่มุกดาหาร
อ๋ออยู่มุกนี่บ่ล่ะ
อยู่มุกนี่แหละบ่ไกลดอก
แม่น
เออใครอยู่สาวเนาะใกล้ๆนึง
แม่
เออ
ตอง
เออๆไผเป็นหยัง เออ โดยโดยอ่าแล้วบัดนี้อัน เอื้อยตอนนี้น่ะเอาผัวคนไทยอยู่หั่นบ่
แม่น
แม่น
อ๋อบัดนี้เด้ออันเจ้าน่ะสิว่าสิไปขอเฮ็ดเวียกนำเพิ่น อืมเห็นงาม
เฮ็ดสวน
เก็บมา เก็บมาพริก
เออแม่น
เอ่อผสมมะพริก
เออ
มะพริกใหญ่อะนะ
วันวันเท่าไรอันนี้เพิ่น
ขายวันสามร้อย
วันละสามร้อย โอ้แต่เจ้าสิไปอยู่บ่บัด
ไปเพิ่นว่าอยากไปก็ให้ไป
อยากไป
เออบอกกันว่าไปไปใกล้ๆสิบ่เป็นหยังเนาะ มุกดาหารเด้ก็ข้ามไปมาก็ได้ถ้าว่าเฮา อ่าคิดฮอดบ้านเฮาก็ข้ามมาเลยมันก็บ่ได้ไกลถ้าว่าอยู่กรุงเทพหรือว่า อันนี้มันก็ไกลเนาะ
บ่บ่ได้ไปไกลดอกถ้าว่าไปไกลยังบ่ให้ไปหั้นนะ
เออเพราะว่าอันอายุเท่าไหร่นะตอนนี้น่ะล่ะเจ้า
สิบสามปี
สิบสามปีหนึงเนาะเฮ็ด อันนี้เอาง่ายๆใส่คือบ่แม่นไปเฮ็ดงานต่างเฮาไปอันน้ำป้าเนาะน้ำเอื้อย
ไปนำเอื้อย
เออก็ เออเออบัดนี้ตัดสินใจสิไปอยู่บ่
กะบ่รู้ฟังเบิ่งคันฮอดมื้อไปกันว่า ตกลงว่าสิไปก็ไป
อืม
บ่รู้จัก
<laughs> เออเอาอ่ายังบ่แน่บ่นอนเนาะ
แม่น
ว่าอยากไปก็ให้ไปนะเพราะว่ามันใกล้
เอ อ
มันบ่ได้ไกลเด้ คันว่ากรุงเทพนี่บ่ให้ไปดอกยังน้อย
โดยมันไกลเนาะ เออแม่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้อยู่มุกนี่
อ่า อายุยังส่ำนี้หนึ่งเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างแดนมันก็ อ่ายังบ่ปานใดเนาะ
โดย
อ่าถ้าเฮาไปเฮาก็ต้องมีผู้ปกครองผู้ที่เพิ่นเคยอ่ารู้สถานที่หม้องอยู่เนาะ
แม่น
อ่าจั่งไป อืมๆฮะ จั่งว่ากันเนาะ อืมอันผู้ใดเดี๋ยวย่างไปเบิ่งสถานที่หม้องเฮ็ดห้องน้ำก่อนอีกเทื่อหนึงเนาะ แล้วล่ะ
พร้อมได้หาลุงว่า
อ่า โดยอ่ะเอิ้นลุงมาก็ได้ซะเนาะ มาเบิ่งนำ
หาไปเอิ้นพองไป
อืม
ฮะ ไปเอิ้นพ่อมึง
อืมอ่ะให้ป้านี่ไปเอิ้นก่อนก็ได้อ่ะมาพี่ก่อนก็ได้ล่ะเจ้า เออให้ป้าเจ้าไปเอิ้นก็ได้ เออผู้ป้ากกมันใหญ่ยังคือกกใหญ่แท้นี่
ไง
โอ้ย
เวลามันมากหาบดมาบดช่องกกเลย
บ่ ท่านเป็นหมากนี่สิบ่แม่น งาสิหักพุ่นบ่นี่
เออปีนี้ก็มากเลย
อืม เอาเอาเนาะพี่น้องเอ้ย อืมนะนี่แหละสถานที่ หมองนี่แม่นบ่
ลุงว่าเปลี่ยนไปเฮ็ดหมองนี้นะเพราะว่ามันสถานที่มันแคบ
อ๋อบ่บ่เป็นหยังหม่องใดก็ได้
นี่นี่มองนี่
โดยเอาหม่องใดก็ได้แต่ว่าขอให้อ่าบ่องแบบ แน่นอนหั่นแหละบ่ต้องย้าย อืม เออ
สถานที่นี่เฮ็ดอะไรก็บ่ได้เฮ็ดได้โอ้ได้ขนาดนั้นตามใจเลย
<laughs> เออ ใส่อะยับมาพี่ละมาเบิ่งพี่ก่อน
อย่าอะไรได้ก็
ทำทำทำยับเอาลูกยับเอาก่อน
ไม่นางอย่าเอาไก่ก็มาไล่จะได้มันใหญ่มันที่จะมาก
อืม ใส่
เดี๋ยวก็มันได้
นี่จะเอามองนี่แหละ
อื มมามาพี่น้องตอง
มาพี่ลูกยับออกก่อนทำ
เอออันใช่ลุงได้มาหรือบ่
เดี๋ยว
เพราะว่า
มามาพี่เต้ลุงเอ้ย
เพราะว่าต้องต้องพึ่งพาได้เพราะว่าเราเป็นช่างใช่บ่
แม่น
เราเคยเฮ็ดไป
อ่า
เคยเฮ็ดอยู่
เฮ็ดงานก่อสร้าง
เคยเฮ็ดให้เขา
เราก็ไปเฮ็ดเรือนให้เขาก็จะแล้วไปหลังแต่ละเทื่อ
โอ้ยมันถึกแล้วสบายนี่พี่น้อง <laughs> บ่ต้องหาช่างยากเนาะ
แม่
โน่ใช้ เอามาเลยพี่น้องเอ้ยหาทางลุงน้องตองเด้อสบายดีอ้าย
สบายสบายดี
อืม
อ่าโอเคเนาะ
เอามุงนี้แล้วนะ เอามุง
ดูอ่ะยับไปพุ่นก่อนก็ได้เข้าไปใกล้ๆกันพุ่นแหละ
อืมยับมาใกล้ๆกัน
ดูอ่าสถานที่นี่ หนึ่งมามันมันชุดพอดีเนาะ
เออสุดพอดีเฮาขุดคุ้มกับมุงนี้นะ
อืม โดย อื
สถานที่มันก็แคบแน่
ม
สิให้เพิ่นเฮ็ดอะนะสิให้เพิ่นช่วยเฮ็ด
โดย
เออได้นะ
อืม
เพราะว่า อ่าทาง หน้าเพิ่นอยู่ทางบุรีรัมย์แล้วเพิ่นสิเดินทางมาประมาณอีกสองมื้อเด้อวันนี้เฮามาแจ้งก่อนแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว มีแต่ว่าคือตามที่เฮาได้คุยกับเพิ่นน่ะทาง อ่าทางลุงเนาะ
แม่น
อ่าเป็นช่าง
อืมพอได้อยู่
ช่างนี่พอได้อยู่เนาะเพราะว่าเฮามีแบบมีหยังให้อ้ายเบิ่งเนาะให้ลุงทางน้องตองเออมีแบบแล้วให้เฮ็ดตามแบบเพิ่นนั่นแหละ
อืมโอ้ยง่ายแล้วกันแบบนี้ เออง่ายแล้ว
โดย
อ่าแต่ว่าเป็นอุปกรณ์อย่างเดียวเฮาอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นจะ
ไอ้ทอด
ช่วยเบิดเลย
อ่า
แต่ว่าเรื่องอ่าเฮ็ดนี่ให้อ้ายรบกวน
อ่า
เฮ็ด
ได้ได้ได้
เฮ็ดซะเนาะ
ได้ได้
อ่าช่วยๆกันนะ
โดย
ได้
เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็อ้ายก็ได้ใช้นำกันแล้วก็ทางน้องตองอยู่นี่แหละเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละได้แล้วโอ้ย
อ่า
ดีใจนำบ่นะ
โดย
ได้แล้ว
เออ บ่บ่ดีอย่างหนึ่งคือเฮามีช่างแล้วเนาะช่างก็ช่างคนกันเองบัดนี้มัน
แม่น แม่นแม่น
อืมง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย อืมเอาเอาพุ่นละ
เครื่องมือจะได้บ่ครบก็สิพอมีอยู่เล็กน้อยก็ได้ซอยนะ
โดย ตอนนี้อันน่ะ เฮ็ดงานหยังแน่เสียตัวนี้นะ
ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ดงานหยัง
ยังบ่ทันเฮ็ดหยังแต่ค่าสู้มาบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ก่อนให้เทือนเขา
โอ
เพิ่นโซ่มาปีกายนี่
้ โดยอันยับยับเข้ามาพี่ก็ได้ใกล้น้องตองก็ได้เพราะว่าไม้เฮาอยู่ใกล้น้องตองอ๋อมีโรคประจำตัวนำซั่นบ่
โรคประจำตัวกำลังหายมาปีนี้นะได้เฮ็ดนาปีก่อนก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
ปีก่อนก็บ่ได้เฮ็ดนา
โดย
ทั้งเบาหวานทั้งวัณโรคเป็นนำกันพร้อมกันเลยเกือบตาย
เบาหวานวัณโรค
กำลังหายดิ
หาก็ไข้แน่
แต่ว่าปีนี้นี่ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาการดีขึ้น
ดีดีซะ
แต่ก่อนก็แบบว่าเขาเจ้า
อืม
แบบว่าหาไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเขาก็ไปเฮ็ดให้เขาอยู่แต่ว่าสองปีมานี้บ่ได้ไปไส
อืม
ที่ก็แคบหน่อยหนึ่งแล้วพอดีแล้วซ้ำนี่
โดย พอดีเลยเฮาเฮาเฮ็ดอยู่ท้ายท้ายท้ายสุดที่ดินแดนเนาะ
พอดีงามเออ ถ่ายชุดถ่ายชุดแล้วเออดินแดนมัน
แม่น
อ่าเพราะว่าน้ำในแล้วก็เฮาก็เฮ็ดอันนี้
โดย
อืม อ่ะถือว่าจะเป็นสถานที่นี่ดีแหละเพราะว่าตอนนั้นคือว่าถ้าเฮ็ดอยู่พุ่นบัดทั้งหลังพี่แบบมันสิยากอีกเนาะ
ยาก
อ่ามันสิว่างเปล่าซื่อๆเอาเฮ็ดอยู่ท้ายสุดพี่แหละ
ยับยับออกทัดสนเลยนะง่ายดียังบอกกี้กะเอาไหนวะล่ะ
อืม โดย เนาะคืออัน
บ้านเพิ่นน่ะผู้อยู่ชาละวันนั่นได้ลูกสาวเมื่อเกี่ยวข้าวซอย
อ
อืม
ซอยืแม่ซอยแม่ย่า
ม โดย
อยู่ใต้เลย
ซอยแม่ อยู่ไกลพุ่น
โดยโดย อ่าดีเดี๋ยวเนาะเฮาได้ห้องน้ำห้องในน่ะก็
โอ้ย
สะดวกสบาย
สบายแล้วได้
อืม
อืม
ยามฝนลำบากขนาดยามฝนเนี่ยเออถ้าน้ำเต็มหมดได้มันมันมันต่ำได้แหละ
ลำบากบ่ โดย โอ
พื้นที่มัน้ต่ำ
มันจะไล่มาจากคนนั้นคนนี้
ถ้าว่าช่วงฝนตกแบบว่าตก
โอ้
โดยโดย
ต่อเนื่องต่อ ตกลิ่นเรื่อยๆ
มีแต่น้ำหมดแถวนี่ฮะ
แล้วบัดนี้อันถ้าเฮาเฮ็ดห้องน้ำนี่น้ำสิบ่ไหลท่วมบ่ซะ
บ่ท่วมเขาเอายกขึ้นมาสูงประมาณจักเศร้าเส้นก็ได้นะจากดินเขา
อ๋อยกขึ้นเนาะยกระดับขึ้นหน่อยนึง
นั่นขึ้นดินที่เขาขุดขุมเขาก็มาถมเอานะ
อ๋อ มาโคนขึ้นเนาะ
ขุดขึ้นดินเขาขุดขุมมันได้ ก็ได้แล้ว
อืม
บัดแล้ว ต่ำๆเนี่ยเขาก็คอยถมเอาดอกไปแล้วนะ
โดย อ่าแต่ว่าน้ำผลนี่บ่ต้องห่วงเลยน้ำนี่เนาะ
บ่ให้น้ำเต็มหมดน้องนี่ที่ล้นที่
ป้า
แถวหน้า
เต็มหมด
แถวหน้าเฮือนฮะยามพ้นขี้คร้านเฮาอยากลงเฮือน
เข้าตารางพุ่น
โอ
มัน้เปื้อน
เต็มหมดเลยบ่
เต็มหมดเลยแบบน้ำ
ก็มันต่ำ
อืม
มันเปื้อนพื้นที่มันต่ำในทางนั้น
นิดนึงก็พุ่นมันก็สูงเนาะ
โดย
ก็สูงทางนู้นก็สูง ทางนี้บัดมันต่ำบัดเฮาบัด บ่มี เงินซื้อดินมาคูนคือเขาก็เลยว่าอย่ามันเถอะว่ะ
อื ม โดยโดยเอาซะเนาะอันมีแต่ว่า เดี๋ยวเฮาขุดขึ้นมาแล้วเฮาเอาดินตัวที่เฮาขุดน่ะเนาะมาคูนขึ้นหน่อยเนาะมาถม
เออขุดมาถม มาเออเอามาถม
อายุระดับขึ้นจักหน่อย
อืมจักเศร้าเส้นนะก็พอแล้ว
เพื่อกันบ่ให้น้ำมันนั่นเนาะ
อืมหมายมันทำ
น้ำอ่างอันได้น้ำขังช่วงฝน
เออ โดยอันน่ะมีแบบมีหยังครบเลยเนาะ
ง่าย
ง่ายอยู่ดอกน้อยเนาะ
ง่ายง่ายกันแต่นี่แบบ
โดย ขนาดก็ อ่า สองเมตร สองเมตรคูณอ่าเพิ่นห้องอิหยังวะ กว้างกว้างเมตรห้าสิบ
เออแม่นห้าสิบ
แล้วก็ยาวสองเมตร
อืมอืม
เนาะ
อืม
พอดีใช้ครับว่าเนาะ
เอาพอพอดีแล้ว
อ่าพอดีงาม อืมถ้าว่าเฮาอยากหม้องซักเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาจัง
ก็เอาอีก
เกาะออกข้างนอกพี่เนาะ
เอาอีก
เลย
ข้างนอกพี่
อืมได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เดินก๊อกเดินหยังเนาะ
อืมได้
อันนี้แหละเดินก๊อกเพราะว่าไหลนี่ก็มีนี่เด้นี่ อ่าพอดีแล้วนี่ อ่าไหลน้ำอยู่เทิงและห้องน้ำเฮาอยู่ลุ่มเนาะถูกต้องแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ได้แล้ว
ตอนที่แรกเฮาคิดว่าตอนคุยกันเมื่อกี้ถ้าอยู่หั่นนั่น
กำเอ็ดจะไป
มันมันสิติดกับตัวนี้เนาะอ่าใช่น้ำมันก็อยากอันนี้อยู่ได้พี่น้อย
เออ
เออ
แล้วก็ขุดหมู่นี่ขุดบ่อมันบ่อ
โดย
ขุดตรงนี้ครับเฮ็ดมาเป็นทหาร
อ่าขุดลายนี่ห้องน้ำก็แม่นเลี้ยงนี่เลยเนาะ เนี่ยเรารับพี่เนาะพอดีได้นี่อยู่ห่มเนาะกกม่วง
อืม
มีห่มมีหยังกก
เลย
ถ้าอาบน้ำยังไรก็ผ่าอุโมงค์เขาก็งามอีกบัดนี้เด้
ม่วงก็ เอ่อ ใกล้กกม่วงใกล้ห้องน้ำ ก็สิงามอีกได้
โดย
งามอยู่แล้วบัดนี้
บัดนี้ ว้าโธ่หมากกระดกอีกบัดนี้ อ่าน้องตองก็ขายบัดนี้พี่น้องเจ้าว่าหมากม่วงไข่ช่ำบ่จักนี่บ่
ตัวนี้มะม่วงไข่ตัวนี้
ม่วงไข่ได้ตัวนี้แม่นละ
ห่าน
ม่วงไข่ตัวนี้
โอ้ม่วงไข่นี่เป็นราคาเด้หอมครับ
หมากได้ปีที่แล้วก็ลวกปีแล้ว
อืม
โอ้ยบ้านนอกค่ะมันบ่เป็นราคาดอกมันช่วงมันมามันก็หลายเจ้า
โดย อืม อ้าวเนาะโอ้ทางหลังพุ่นก็กกมะกอกบ่นั่นกะ
กบมะกอก
กอกแล้วตัวนี้
อ๋อเป็นเปียงอยู่เนาะหมากกะ
บ่ท่านแบ่เขาดอกมันตกลงแบ่ขึ้นหมด
อ่าแบ่กินเนาะ
แบ่
เด้อ
โดยโดยอ่ะเนาะถือว่า
แบ่แบ่
อ่าเรื่องของน้ำของในประมาณมื้อสองมื้อผู้ใหญ่มาหาจังพูดคุยนำกันอีกเทื่อนึง
เด้อ
โดย
เนาะ อ่าเจอกันแน่นอนแหละพี่น้องเพิ่นจะมาเดินรถมาด้วยอ่าส่วนตัวของเพิ่น
โดยโดย
มาเบิ่งสถานที่เองนี่เพิ่นเนาะ
อืมๆแม่น อ่าเพราะว่าเพิ่นตั้งใจสิช่วยอยู่แล้วหั้นนะ
โดยโดย
อ่า โดยๆอ่าเด้อบ่เกิดอีกมื้อสองมื้อนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราโทรมาแจ้งอีกเทื่อหนึงเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
คือว่าโทรศัพท์คือโทรติดยากแท้เป็นจั่งใด
บางหันมันเครื่องเก่าบางหันมันมันเพ่บางหัน
โทรศัพท์ โทรศัพท์มันปุ โทรมันกดบ่ได้มันเป็นน้ำปุ่มมันนั่นแหละ
อันนี้เอาตัวใหม่เด้อ
อืมบ่
อันนี้ซื้อใหม่ละ
เออแต่ว่าแบบโทรออกโทรเข้าเนาะ
ก็ซื้อแบบเก่าหั่นแหละแต่
ตัวตัวเขาธรรมดา
โดย ก็ธรรมดานั่นแหละ
แปลว่า อ่าเราโทรไปนี่รับนี่บ่ได้บ่
เลย
มันหับบ่ได้จักมันเป็นหยัง
อันเดียวนี่ได้แล้วเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ได้แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อใหม่ได้
เออ เออนี่ซื้อใหม่แล้วเนาะอืมราคา
ก็บ่หลายดอกโทร
สอง
สองพันสี่
โทรเข้าโทรออกหนึ่งสองแสนปลาย
สองแสนปลายบ่
สองแสนปลายเนาะว่าโทรออกโทรเข้า
โดย อืม
ว่าลิ้นเฟซลิ้นไลน์ลิ้นบ่ได้ดอกเนาะ
บ่ ลิ้นบ่ได้ดอก
อืม อืมๆ <laughs> เนาะ
รับสายโทรออกนี่ก็พอแล้ว
เลย
บ่เอามากมายดอก
อืมๆๆฮะโอเคซะเนาะอีหล่ะหนาวบ่
ว่า
<laughs> คือร้อนอยู่นะเนาะ <laughs> เป็นนี่ใดเนาะ
พอดีบรรยากาศเฮาก็คือ
พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
พากันกินเลยกินข้าวเที่ยง
เอ อกินข้าวเที่ยง
แกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้ยแซ่บได้แกงหน่อไม้ยามนี้เนาะ
แกงหน่อไม้อันไปหาแหนงมันป่งหน่อไม้ไล่แต่ว่า
อื ม โดยๆๆเป็นแหนงเป็นหยังเนาะต้มพอดีแซ่บๆอืม
โดย สำนี้สำนี้นะ มันป่ง
โดย อืมๆเอ้าสาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเดินทางขึ้นมาพอดีนี่แหละ แล้วก็มามาเยี่ยมมายามบอกล่วงหน้าก่อนห่างเหินกันนานเลย
โดย โดย บ่เป็นหยัง
โดย
นั่นแหละว่าเฮิงเบ้นบ่
อ่า
น้องตองว่าท่าเฮิงนี่เฮาสิไปอันเฮ็ดงานนำเขาได้แม่นางเอ้ย
<laughs>
เอออยากไปก็ไปพังเบิ่งพังเบิ่งบ่าวเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นบ่มาเฮาจังไปว่ะ
เออ อ่าถ้าไปเฮ็ดงานนี่ผู้ใหญ่เพิ่นเปลี่ยนใจเด้เนาะเพิ่นบ่เฮ็ดห้องน้ำให้เด้
<laughs> เพิ่นบ่เฮ็ดให้
เออ นี่แต่ว่าอั่นถ้าว่าไปก็อยู่มุกดาหารนี้เนาะอยู่นำเอื้อย
อยู่นำมุกดาหารและอยู่นำเอื้อยบ่ได้ไปไกลดอก
อืม ใกล้ๆหนึ่งบ่เป็นหยังดอก
ปะมาก็ประมาณเดือน
ก็ติดต่อไปนำเขาก็ได้
อืม
คันว่า คันเฮ็ดแล้วก็มาก็ประมาณเดือนสามเดือนสี่นี่แหละ
อืม อืมต่างไปอ่าไปเที่ยวเนาะมาหาเล่นหาเที่ยว
อืมต่างไป
บางเทื่อก็
ไปเรียนบ้านเขาเลย
อาจจะมาพร้อมสงกรานต์พู้น
เออ
คันว่าคันว่าดุต่อหน้าเวียกได้
เลย
คันมันบ่ทุกข์
<laughs> เออ
ทุกข์หลายก็มา
เออคันว่าเบิ่งหน้างานก่อนเนาะอ่าคันว่าหน้างาน
บ่เป็นเฮ็ด
อ่าแบบเมื่อยแหน่หรือว่านั่นก็เราก็
มันหนักมันหนักหลายก็
อืม
มา
เออ
หมู่มาก็มาเลยไผสิอยู่ผู้เดียว
<laughs> เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ธรรมดาเนาะก็อยากหาเวียกหางานเฮ็ดเนาะ
แม่น
เออข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วเบิดแล้วเรียบร้อยเนาะ
แล้วแล้วเบิดแล้ว
อื ม โดยโดยยากแต่ห้องน้ำบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมป้าสาเนาะพูดคุยกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปไปเตียงเจ้าพุ่นแล้วบัดนี้
<laughs>
เนาะ หมากกล้วยก็มีแต่กกเนาะหมากบ่มีใบก็ขาด
กะ
ตาย
งัวมันยังเขาเข้ามามีกิน
เออ อืม
ดำดำมีมีมี
<laughs>
ผักบุ้งหลายยามเขาเอา
มีมีมี
เออเนาะ
ตลอดปี
ได้แล้วลายตั้งน้ำมัน
เนาะหาใครดอกมาแม่ลูกอ่อนกับเพิ่นบ่ดื้อเนาะ
บ่ บ่บ่เป็นหยังดอก
เออคันว่าดื้อแน่นี่ห่วยเข้ามาบ่ได้เด้นี่
บ่บ่เป็นหยัง
<laughs> เออเลย
งององอ
เนาะ อืมมีจักโตนี่ฮะ
มีสามโตเขาเอาไปสองโต
บ่ป้าหมีกักเทนี่
อืม
โอ้ ตัวแม่บ่ตัวทึกนี่
ตัวเม
โตแม่
อืมตัวแม่เนาะโอ้ตัวแม่นี่บ่ไหวหรอกพี่น้องเอ้ย
ตัวตัวทัก
อืม
อ่า
ลูกมันหลาย
อืมลูกลายแพร่พื้นมาโดดโว้ย
บ่ทนรถมันขึ้นทาง
อืม
รถเหยียบมัน
อื
อีกด
ม
กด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 
ใหญ่มาแล้วตายเบิด
โอ้ย
แต่
อืม
แต่
เนาะก็รุ่นน้ำกันเนาะแล้วแต่วาสนาเนาะเลี้ยงนี่ก็
อืม แม่น
ถ้าว่ามันอากาศมันบ่นั่นก็เลี้ยงก็ ใหญ่มันคือก็เลี้ยงมาพอดีกำลังฮักกำลังแพงก็
อืม
อ่าตายไป
แต่เฮ็ดของธรรมศาสตร์ยามันแหละ
อืม อืม
ไปไป
ตามมัน
โดยเอาโอเคชาถ่ายอยู่นี่แป๊บนึงเด้อเอาของฝากของต้อนมาให้ก่อน
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาล่ะ นุ่มกับข้าวต้มขนม เนาะ
ขอบใจ
<laughs> อืม เจ็ดสิบพันแต่อันเอาไว้ซื้อหยังบัดนี้ไปขายผักบุ้งมื้อเช้านี่
เอาเรือเรือมื้อเช้าจักเรือ้
มื้อเช้านี
ชื่อ
ซื้อพริกสิบพันแล้วก็ซื้อน้ำมันรถสามพันให้ค่ารถเขา
ไทยสหพันธ์บ่
สามสิบแล้วก็ไก่หักอะ
เรือจักพันบัดนี้
เหลือประมาณ สามกว่าพันแหละซื้อขนมกิน
เออสาวกว่าพันตอนนี้บ่
ซื้อ เรือสาวพัน
เออ อันน่ะไปขายน้ำกันนี่จ้างค่าเจ้าอีกบ่ละ
แม่
สามสิบพัน
ให้เขาสิบพัน
เออ
ใส่น้ำมันรถซอยเขา
อ๋ออ๋อสามสิบบ่หรือสิบพัน
สิบพัน
สิบพัน
สิบพันเนาะหรือว่าใส่น้ำมันรถซะเนาะ
โดยใส่น้ำมันรถซอยเขา
อื ม โน่นๆ เอาเอาพี่น้องเอ้ยซอยกันไปหั่นแหละเนาะ อืม เป็นคนเอาเดี๋ยวบ่เชียงอัน เอาล่ะบ่เชียงอันนี้เอาให้เจ้าไว้อ่าซื้อหยังก็ซื้อเด้อ อืมคือว่าอันบ่ได้มีโทรศัพท์ใช้แล้วเนาะ
บ่
อืม
ใส่แต่น้ำปลานี่แหละเวลาโทรมาก็เตือน
เลย โทรออกโทรเข้าน่ะเนาะ
น้ำปลา โทรออกโทรเข้าส่ำนี้แหละโทรศัพท์ใช้ก็บ่มี
อืม โดยโดยโดย
อืม
อืมอ่ะละเอาไว้ใช้เด้อ
ขอบใจ
อยู่ดีมีแฮงอันนั้นละ
อ่าอ่าอยู่ดีมีแรงคือกัน
ยังเจอกันอีกสองมื้อเฮาเนาะสองถึงสามมื้อนี่แหละเด้อ
โดยโดย โดย
อืมจั่งว่ากันบัดนี้เนาะอากาศก็เริ่มหนาว
จั่งใดน้อง น้องพาดีขึ้นแล้วบ่
อ่า อาการดีขึ้นได้เพิ่นกลับบ้านแล้ว
เออ
น้องพาที่ไปมื้อนั้นเนาะ
โดยโดย
อ่ากลับบ้านแล้วเมื่อบ้านเมื่อซองเพิ่นแหละน้องพา
เออ
อ่ายินดีนำเพิ่นก็ ย่างสบายแล้วบัดนี้ปล่อย
ปากปากก็เชียงแล้วแม่นบ่
แม่นเฮาอ่าเฮาเว้าหยังเพิ่นจักเพิ่นแล้วอ่าเฮาไปสิเพิ่นก็ฮู้เลยว่าเฮา อ่าฮู้จักหั้นนะเพิ่นเอิ้นชื่อเอิ้นหยัง
อือฮึ
อืมเมื่ออยู่บ้านเพิ่นแล้ว
อืม
บ้านโทะน่ะชื่อบ้านเพิ่นเข้าไปในอืม
บ้านโท
มักบ่เคย
บ้านโทไป
แถวนั้นบ่เคยขึ้นไปจักเทื่อ
บ่เคยฮอดบ่
อืมบ่เคยไป
อืมไกลอยู่เด้พุ่นแหละขึ้นไปบ้านโทะพู้นเพิ่นสิติดกับอ่าเมืองพีนพุ่นแหละ
เออไกลเนาะ
อืม โดยๆเอาซะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยอันเดี๋ยวรบกวนทั้งป้าพาไปเบิ่งท่องซะเนาะดิมอ่าบ้านเฮือนชาน เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะอันน้องทางน้องตองก็เดี๋ยว
เงินชานแก
จังว่ากันเด้อล่ะเด้ออ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
อ่าอ่ะบ่เสียงขอไม้แน่ อ่าจะไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
บ่ว่าได้เนาะเนาะจะไปบ่ อืมเนาะ อ่า อ่าทุเนาะ โดย อ่ะเบิ่งน้ำกันอีกจักเด็กจักน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า บ้านป้าเนาะอันนี้สร้างเฮ็ดเองเลย อ่าดีอย่างหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าทุเนาะ อืม ว่าเป็นทรงอ่า นูราพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านสั้นเดียว โอ้ยังบ่ทันได้ อ่าตีผ้าเนาะ
อ๋อเหือนก็คือสิเปียก
อ่าเพดานยังบ่ทันมีแล้วก็ อ่ากระเบื้องเนาะ อ่าเอาเบิ่งน้ำกันอีกจักเด็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยป้า
โอ้จักอีหยังได้แล้วโอ้
โอ้นี่บ่
นี่แหละเหือนก็
โดยโดยธรรมดาเด้เนาะพี่น้องเอ้ย โดยโดย
โทรทัศน์พัดลมก็บ่มีแล้วเหือนตัวนี้ก็
อ่าแต่ว่า
โทรทัศน์ห้างนะโทรทัศน์ใต้แล้วอะสองหน่วยพู้น
อ๋อโทรทัศน์รุ่นเก่าเนาะ
แม่นั่นเด้
เบิ่งบ่ได้บ่เครื่องนี้เอ้ย
เบิ่งบ่ได้มันตายมาแล้ว
อันนี้ก็ตายแล้ว
อันนี้ก็ตายแล้วตัวนั้นก็ตายแล้วคือกัน
เนาะ อ่ากลับมาตัวนี้หน่วยนี้
แม่น
เรียบร้อยอีกหน่วยนี้ก็
หน่วยนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเอาเนาะไปขายให้เวียดซะ
นั่นแหละยังบ่
<laughs> แต่ว่าตู้เย็นนี่ใช้ได้อยู่เนาะ
ใช้ได้อยู่ตู้เย็นหมดเท่านั้นแหละเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเท่านั้นแหละ
เอ อ โดยอ่าเป็นหม้อหุงข้าวหุงหยังก็บ่ได้มีเนาะ
บ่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 มีหยัง
เอ อโดยอันนี้เอ้ยนอนอยู่นี้เนาะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเด้
บางมื้อก็นอนนี่
บางมือก็นอนนี่บางมือก็นอนพุ่น
บางมื้อก็นอนอ่าเฮือนหลังใหญ่เนาะ
แม่น
เฮือนอ่าเฮือนโคกเฮือนเข้าเนาะ
แม่น
อ่าทางอีหล่าน้องตองก็นอนหม้องเก่าแล้วเนาะ
แม่น
อืม โดยโดยโดย
เครื่องใช้ไฟฟ้ามี
อื
แค่ตู้เย็นซ้ำนี่แหละ
ม อืมอืมเนาะ เอาซะประมาณซำนี้เด้อเอ้ยเด้อขอมุกขอบใจหลายๆเนาะ
โดยโดย เออขอบมุกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
อ่าเนาะบ่เชียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้
อ่าอยู่ดีมีแรงเด้อบ่าวเอ้ยอ่ะ
อ โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
อืมอืม โดยอ่ะเนาะจังว่ากันพี่น้อยอากาศก็หนาวเนาะ
แม่น
อ่าเริ่มเป็นหวัดเป็นไอ
มื้อนี้บ่หนาวปานใดเด้มื้อนี้อากาศร้อนอยู่มื้อนี้
<laughs> โดย อ้าวเนาะ อืม นะนี่แหละอันนี้ก็ ถ้าเฮาเข้ามานี่เฮาต้องม้างหัวเนาะ เห็นบ่เอ้ยทางเข้านะ
อืม หมางอยู่นี่บ่ได้บ่หมางบ่ฮะ
อืม เพราะว่ายังบ่ทันได้เป็นทางหม้องเฮาเป็นรักเป็นแรงเนาะ เออ
สิหมางตัวนั้นละ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิบ่ล้มบ่รถรถเพิ่นใหญ่บ่
อืม
รถเพิ่นใหญ่บ่
อ๋อยันว่ารถมาส่งท่อส่งหยังนี่เลย มันเข้าได้บ่
เอารถหกล้อหน่อยรถดำหน่อยบ่ได้ได้
อ๋อ ได้ดอกรถ Hyundai หุ่นหยังหั่นแหละเนาะ
เออได้ได้ได้นี่หมางตัวนี้แหละ
เออ อืมเพื่อ เอาท่อท่อส้วมท่อหยังหั่นแหละพวกอันนี้แหละเนาะ
นี่เฮาสิหมางตัวนี้นี่
อืม อ๋อโอเค
เออเฮา
นี่เอาออกตัวนี้เสาหนึ่งเนาะ
เออ แม่นแม่น
เอาตัวนี้ออกก็ได้เลยนี่
นี่เฮาก็สิออกตัวนี้
แต่จ้างเฮ็ดใหม่เนาะเว้ยเนาะ
เออแม่นแม่น
อ่าเพื่อมันสะดวกสบายในการขับรถขับล่างเข้าไปหั่นแหละ
แม่น
อ่า เออโดยเอาซะเนาะโอเคเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงกันเนาะเดินทางก่อนบาดนี้เด้
โดยโดยอ่ะ โดย
อ อ่าโดยโดย เอาเนาะพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตไทม์ไทยเบิ่งเนาะมาแจ้งเพิ่มเติมสำหรับทางห้องน้ำเนาะของทางน้องตองเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าทางหน้าเพิ่นเนาะอยู่ทางบุรีรัมย์ อ่าให้ทางหมู่เชียงมาแจ้งบอกเพิ่มเติมเรื่องอ่าจะชดช่วยห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารอรุ่นรอชมน้ำกันอีกมือสองมือพี่น้องเอ้ย อ่าหน้าเพิ่นจะเดินทางมาเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่เชียง ในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยมาประสานงานให้ทางผู้ใหญ่ อ่าได้ฮู้ได้ทราบนำกันเนาะแล้วก็ทาง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่เนาะอ่าบ่ว่าจะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ เข้ามารับมาชมพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะมื้อนี้ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี